ลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุด Icon Face Exo Cream Skin Perfection นะคะ หรือว่าครีมหน้าฉ่ำนะคะ เอานวัตกรรม Exotide Technology นะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยให้สารสกัดของเราเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้น เนื้อครีมก็จะมีความเข้มข้นนะคะ แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารสกัดพรีเมียมที่ได้จากไข่ปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยแลดูจางลงนะคะ ส่วนสารสกัดสำคัญตัวที่ 2 ก็คือสาหร่ายทะเลสีชมพูนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสาร active สำคัญมากมายเลยนะที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เห็นผลลัพธ์ง่ายขึ้น พอใช้ไป 2 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้นยกกระชับขึ้นนะคะ ใครที่สนใจครีม Icon Face Exo Cream Skin Perfection หรือครีมหน้าฉ่ำตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่partner ของ The Icon Group ทั่วประเทศนะคะ เพราะทุกคนมีหน้าที่ต้องดูแล